ตุ๊กตาดินเผาที่ดูเหมือนกับมีร่างกายมากกว่าหนึ่งร่างหลอมรวมติดกันนี้มันได้ถูกระบุว่าเป็น SCP-005-TH โดยมันจะไม่ส่งผลกระทบกับคนทั่วไปแต่จะส่งผลเฉพาะกับมนุษย์ที่เป็นฝาแฝดเท่านั้นที่เข้ามาใกล้มันในระยะไม่เกิน สิบสี่ เมตรโดยพวกเขาจะถูกแรงบางอย่างดึงเข้าหากันและไม่สามารถแยกออกได้ไม่ว่าจะช่วยด้วยวิธีใดก็ตามร่างกายจะค่อยๆยึดติดกลายเป็นเนื้อเดียวทั้งเจ็บปวดและทรมานจนสุดท้ายพวกเขาก็จะเป็นเหมือนตุ๊กตาดินเผานั้นภายในเวลาเพียงสี่นาทีโดยทางองค์กรได้เจอมันในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่มีการตายปริศนาของฝาแฝดจำนวนสี่คู่ซึ่งต่อมาก็ได้พบว่าตุ๊กตาดินเผานี้ทำขึ้นโดยเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในโรงเรียนนั้นพร้อมทั้งเจอกระดาษโน้ตเขียนด้วยเลือดที่เป็นคำว่าแก้แค้น